เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสาร วันนี้อาทิตย์ที่แล้วเรา ทำการฉีดพ่นทางใบนะจ๊ะ เพื่อเร่งสีเร่งต้นเร่งใบ วันนี้อาทิตย์นี้เราก็จะมาบำรุงอีกนั่นแหละจ้ะ สูตรเด็ดสูตรลับ อาทิตย์ที่แล้วยังมีแค่4ใบนะจ๊ะ4ใบ แต่อาทิตย์นี้ขึ้นมา5ใบแล้วนะจ๊ะ1 2 3 4 5ใบแล้วนะจ๊ะสีก็แจ่มดีนะจ๊ะ อันนี้เป็นลูกไม้สีกำลังจะออกลูกไม้ที่เกิดจากเมล็ด วันนี้เราก็จะมา เร่งใบให้มัน ใบใหญ่ขึ้นแล้วก็ เร่งลำต้นเร่งใบเร่งสีนะจ๊ะ เร่งการแตกกอ ตัวนี้นะจ๊ะ เราจะใส่ตัวนี้เขาก็จะแตกกอขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะ กำลังแตกขึ้นมา เนี่ยนะ2ใบนะจ๊ะแตกขึ้นมาแตกกอดีมาก สูตรนี้นะ บอนชายชลเราบอนทุกตัวนะจ๊ะชอบความชื้น ร้อนชื้นนะจ๊ะเราก็ต้องมีจานรองไว้นะจ๊ะ จานรองตัวนี้นะจ๊ะ จานรองน้ำ เดี๋ยวเรามาดูนะจ๊ะ เรามาดู ว่าวันนี้จะบำรุงอะไรบ้างนะจ๊ะ ตัวแรกก็คือ น้ำล้างปลานะจ๊ะอันนี้จะบำรุงใบได้ดีมากนะจ๊ะเร่งแตกหน่อแตกกอเร่งสี อันนี้ก็น้ำซาวข้าวนะจ๊ะ น้ำซาวข้าวก็จะให้วิตามิน เยอะมากในน้ำซาวข้าวนี่นะจ๊ะนำไปรดต้นไม้ไม่ใช่เฉพาะบอนนะจ๊ะ ต้นไม้อื่นๆก็สามารถที่จะไปรดได้นะจ๊ะตัวนี้นะ น้ำซาวข้าวตัวที่2ตัวที่3ก็คือ ปุ๋ยมูลค้างคาวนะจ๊ะมูลค้างคาวของแท้เลยนะจ๊ะตัวนี้ เร่งสีเร่ง ใบเร่งลำต้นนะจ๊ะ ตัวที่4ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะจ๊ะ ปุ๋ยหมักก็บำรุงนะจ๊ะบำรุงต้นบำรุงใบ แต่ตัวที่ เร่งสีก็อยู่ในวัสดุที่เราปลูกด้วยนะดินก็คือดินปลูกนั่นแหละ ดินปลูกควรจะใส่ใบมะขามด้วยนะจ๊ะใบมะขามหมัก เน้นใบมะขามกับใบก้ามปูนะจ๊ะ นี่จะช่วยเร่งสีเร่งใบ เห็นไหม จากอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ โตขึ้นมาเยอะอาทิตย์ที่แล้วมีใบเดียวนะจ๊ะอาทิตย์นี้มามี2ใบแล้วนะจ๊ะ เริ่มโตแล้ว ตัวนี้ก็แทงมา1ใบยังไม่กัดสีนะจ๊ะเพิ่งจะแทงขึ้นมา อาทิตย์ที่แล้วมีแค่3ใบนะจ๊ะ ตัวนี้เหมือนกันนะจ๊ะ อาทิตย์ที่แล้วก็มีแค่3ใบตอนนี้จะมี5ใบแล้วนะโตเร็วมากนะจ๊ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ยังไม่กัดสี เริ่มมาละแก้มชมพูมาแล้วนะจ๊ะหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วไม่มีสีอะไรเลยนะจ๊ะ ตัวนี้สีเริ่มมาแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาบำรุงให้ เสือพานก็เพิ่มมาอีก1ใบนะจ๊ะโตเร็วมากนะ อาทิตย์ที่แล้วมีแค่3ใบนี่มี4ใบแล้วนะจ๊ะ มาอัปเดตให้ดูด้วยนะจ๊ะหลังจากที่เราบำรุง ปุ๋ยฮอร์โมนทางใบไปนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมา ฮอร์โมนแบบ จะพ่นก็ได้หรือจะลดทางดินก็ได้นะจ๊ะอันนี้เราจะมาลดทางดินนะจ๊ะ ใส่ไปตั้งแต่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งก็คือน้ำล้างปลาล้างเนื้อใช้ได้จ้ะ ลดไปเลยนะจ๊ะ ใบโดนฝนตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืนนี้ใบมีแต่ขี้โคลน <laughs> ดินกระเด็นใส่ บอนพวกนี้ตั้งอยู่ในครัวนะจ๊ะตั้งอยู่ในครัวเพราะว่า ก็จะได้น้ำหมักปลา น้ำไม่ใช่น้ำหมักปลาน้ำล้างปลานะจ๊ะ ใบใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยหลังจากที่เราบำรุงไปลดไปเลยนะจ๊ะ น้ำซาวข้าวน้ำล้างปลาล้างเนื้อ เฮ้ย ลืมนะจ๊ะลืมอะไรลืมใส่ปุ๋ยก่อนแล้วค่อยรดน้ำตามนี่จ้ะ ปุ๋ยหมักเราจะหมักขี้วัวหรือปุ๋ยหมักพวกเศษหญ้าเศษใบไม้ก็ได้นะจ๊ะตอนนี้เป็นปุ๋ยจากธรรมชาติ ใส่ต้นละ2ช้อนไปเลยนะจ๊ะปุ๋ยหมัก นี้จะเร่งโตได้เร็วมากเลย ใส่ไปเลยอย่างละ2ช้อน3ช้อนต้นใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย3ช้อน มูลไส้เดือนก็ใส่ช้อนเดียวพอละ เนี่ยนะ ใส่ช้อนเดียวพอละ โรยให้รอบๆโคนต้นนะ เมื่อกี้ลืมลดใส่ปุ๋ยก่อนแล้วค่อยรดน้ำตามนะ ตอนนี้ ใส่ปุ๋ยหมัก มูลไส้เดือนอย่างละช้อน2ช้อนได้นะจ๊ะ สีสดมากเลยอันนี้กวนอูนะจ๊ะ กวนอูสีแดงสวย ถ้าปีกกินนารีเขาจะออกสีชมพูนะจ๊ะอันนี้กวนอู กวนอูก็บ่งบอกลักษณะของ การเข้มแข็งเป็นเพศชายนะจ๊ะ การเข้มแข็งเป็นนักรบนะจ๊ะกวนอู ไม่เหมือนปีกกินนารีปีกกินนารีก็จะสีชมพู ไม่ได้สีแดงเหมือนกวนอูนะ พอเราใส่ครบแล้วนะจ๊ะ ต้นไหนยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะทยอยใส่นะจ๊ะนี่สาธิตให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะจ๊ะ มีน้ำซาวข้าวน้ำล้างเนื้อล้างปลานะจ๊ะ เนี่ย เราก็มาลดได้เพราะว่าบอนของเรา ตั้งอยู่ในครัวสะดวกนะจ๊ะ ก็มีมูลค้างคาวหรือ เนี่ยจ้ะสองอย่างมูลค้างคาว แล้วก็ปุ๋ยหมัก ถ้าไม่มีมูลค้างคาวเพื่อนๆก็ ใช้ มูลไส้เดือนได้นะแทนได้โอ้ใบใหญ่มาก อาทิตย์ที่แล้วมีแค่4ใบนะอาทิตย์นี้ขึ้นมาอีกใบ เป็น5ใบละ5ใบละอันนี้ก็อาทิตย์ที่แล้วมีใบหนึ่งมั้ง อาทิตย์นี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วก็มีอีก1หลอดนะ1หลอด โตเร็วมากจ้ะโตเร็วมาก แล้วก็เอาน้ำซาวข้าว น้ำล้างเนื้อล้างปลาลดได้เลยนะจ๊ะ เร่งโต สีสดใส ใบใหญ่ ตัวนี้อาทิตย์ที่แล้วก็ยังไม่โตเท่าไหร่อาทิตย์นี้ แตกใบออกมาอีก สุดยอดนะจ๊ะ นี่กำลังแก้มสีชมพูกำลังมาแล้วจ้ะ นี่นะ เราบำรุงทุกอาทิตย์นะจ๊ะ แค่นี้ทั้งทางใบแล้วก็ทางดินนะจ๊ะแค่นี้บอนเราก็สวยโตไวนะจ๊ะ ใบสด สีสวยจัดจ้าน โตไวมากนะจ๊ะใครที่ต้องการเคล็ดลับดีๆก็ ฝากติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารด้วยนี่นะโตเร็วมากเลย อาทิตย์ที่แล้วยังมีแค่ใบหนึ่ง อันนี้จะมี3ใบแล้วก็ กำลัง1หลอดกำลังจะโผล่ขึ้นมานะจ๊ะ อันนี้ก็แตกกอเร็วนะจ๊ะเนี่ยแตกมาอีก2ใบ สุดยอดจริงๆปุ๋ยของเรานะจ๊ะ ก็มีเคล็ดลับแล้วก็สาระดีๆนำมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ โอเคจะฝากติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกบอนก็ เอามาโชว์ได้นะจ๊ะ เอามาแชร์ประสบการณ์กันได้โอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้า